ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศตอนแลงๆเนาะทุกคนเนาะ ก็มาพี่แหละมาเฮือนทางน้องแก้วเพิ่น ก็สิมาอัปเดตเรื่องราวเพิ่นระหว่างเพิ่นคบหากับหนุ่มคนหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาศิลัดหมู่สุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในอยู่ใกล้หรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาศิลัดคือเก่าทุกคน มื้อนี้บาศิลัดก็มาหาน้องแก้วก็สิมาอัปเดตเรื่องราวของเพิ่นเนาะระหว่างสาวลาวกับหนุ่มต่างแดนเนาะทุกคนเนาะ ว่าปัจจุบันนี้ คืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะทุกคน หวานแหววคือเก่าบ่หรือว่ามีปัญหาหยังกันเนาะ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ จั่งใดปิดใจแล้วคุยกันมาแบบยาวนานแล้วก็ได้มาอัปเดตเพิ่นเรื่อยๆแหละทุกคนเลย มื้อนี้ก็สิมาถามเนาะว่า ทางหนุ่มทางอเมริกานี่เนาะเพิ่นก็ได้นัดมื้อนัดหมายเนาะหรือว่านัดยามจะมาสู่ขอแล้วหรือบ่เนาะประมาณนี้แหละทุกคนเลย ทางทีมงานก็อยากรู้คือกันเพราะว่าปิดใจบัดนี้ก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ จั่งใดเรื่องราวของน้องแก้วกับหนุ่มอเมริกานี่จะเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวบัดเสียก็ สิเข้าไปหาทางน้องแก้วเพิ่นเลยทุกคน
สบายดีสบายดี
เนาะ
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้โอ้โอ้ย
สีดังๆเลยหน่อยหนึงมื้อนี้
ก้อยแน่มาเกิด
เป็นไงน้องหลาไปทางใดบ้างมื้อนี้
บ่บ่ได้ไปทางใดอยู่เรือน
อยู่เฮือนเนาะ
ฉันหัวขัดแค่เชียวเลย
มาเลี้ยงงัวบ่มื้อนี้
เลี้ยง
มีบ่งัวเจ้าบ่นี่
โดย
ก็บ่เหยียบขี้งัวมาเนาะ
งัวเจ้าตัวใหญ่ดีน้องล่ะ มันท้องบ่นี่นะ คือท้องใหญ่แท้
เราจะท้อง
แม่นบ่
บ่ฮู้เนาะ
แบบคนนี่เนาะ
งัวตัวที่ว่าอ้ายเพิ่นซื้อให้บ่นี่นะน้องล่ะ
โดย
อืม
เพิ่นสิได้
โอ้เนาะ
เบิ่งเห็นหน้าน้องแก้วสิได้เห็นงัวเลยเนาะบัดนี้
เพิ่นซื้อให้เด้เพิ่นซื้อให้ละล่าบ่ล่ะหรือว่าซื้อไว้เป็นอันค่าสินสอดค่าหยังบ่
ค่าสินสอดแน่เพิ่นซื้อไว้
อืมเพิ่นซื้อให้จักโตแล้วน้องล่ะนี่
เพิ่นทางก็ซื้อให้ตัวเดียว
หาก็ซื้อให้ตัวหนึงเนาะ
โดย
น้องแก้วไผเพิ่นนะน้องแก้ว
ผู้บ่าว
โอ้ผู้บ่าวน้องแก้วอยู่ทางใดเนาะ
คิดว่าเจ้าที่ฮักสินะ
โอ้ผู้บ่าวน้องแก้วเดี๋ยวนี้น่ะอยู่สหรัฐ
โดย
โอ้
โอ้อยู่ไกลดีเนาะ
ไกลอีหลีซะนะ
ตอนนี้ก็โทรหากันอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
โตลงกันทุกมื้อบ่
โดย
มื้อหนึงนี่ร่วมกันจักเทื่อน้องล่ะ
ประมาณ2-3เทื่อมั้ง
โอ้หน่อยอยู่เนาะนาง
เป็นได้เดี๋ยวนี้นะความหักผูกพันขึ้นกว่าเก่าแล้วบ่
โดย
ยังเพิ่มขึ้นเลยเนาะ
โดย
แชทแซงบ่ได้เลยแถวนี้
น้องหลาก็แบบดึงคุ้นเคยกับเพิ่นนะใครแบบสบายใจบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
ว่าขนมซุมื้อซุมื้อก็สิคือแบบสิดึงแบบเข้าใจกันคักเนาะ
อืม เชื่อใจอ้ายเพิ่นอยู่บ่น้องล่ะ
คือน้อง คือน้องนี่ก็มีความเชื่อใจอ้ายเพิ่นอยู่บ่
โดย
และน้องนี่ก็มีความไว้วางใจให้อ้ายเพิ่นอยู่บ่
โดย
ว้าน่าจะเสียใจ
อืม
จัก
ทุกอย่างอยู่เบิ่งนี่โดยทุกอย่างเลย
เปอร์เซ็นต์น้อง
จักเปอร์เซ็นต์อันไว้วางใจกันเดี๋ยวนี้นะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ปัจจุบัน
99.9
โดย
อ่าบ่เลย
สรุป ถามอันน้องแก้วหรือถามน้องซำเมยตอนนี้
99.9หรือ100
99.9
มันยังมีเปอร์เซ็นต์เดียวได้ล่ะ
หากเพิ่นนัดมื้อแล้วบ่น้องมื้อเพิ่นสิมาโอ้มาลมสิมาลิ้นนำนี่เพิ่นนัดอยู่บ่เพิ่นนัด
โดย เพิ่นนัด
มื้อใดเพิ่นสิมาหาน้อง
อืม
เพิ่นเว้าว่าปีหน้า
โอ
ปีหน้า
้
ปีหน้าเนาะ
รอได้บ่น้อง
รอได้
รอ
บ่นอกใจแน่นอน
บ่น้อง
โอ
อื้
รอได้เลยนะ
ม
คนเฮาฮักมักนั่นได้ก็รอเนาะถึงสิไกลก็รอเรื่องสิดนก็รอ
โดย โดย
และ
อะรอรอ
และเพิ่นนี่ได้บอกบ่ว่า
ดอ
สิมาสู่ขอน้องมื้อใดมื้อใดหั้นนะ
ออกพรรษา
ออกพรรษานี้เพิ่นสิมาขอน้องแม่นบ่
โดย
คือการมาขอนี่เพิ่นมาด้วยตนเองบ่หรือว่ามีคนตางหน้ามาขอให้
อืม
บ่รู้นำเพิ่นเดะ
น้องยังบ่ได้ถามเพิ่นบ่
ยังบ่ได้ถามเพิ่น
อืม แต่รู้แต่ว่าออกพรรษานี้สิมาขอ
โดย
อย่าบอกน้องละแบบเว้ากันแบบนี้แบบสิมาฮ้องมาขอแล้วบัดฮอดมื้อแท้มาเห็นตัวจริงเพิ่นแล้วเปลี่ยนคำเว้าบ่เอาเพิ่นนี่บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้แล้ว
ตัดสินใจข้างแน่เนาะ
แนวก็ต้องเอาแม่นบ่เจ้านะ
โดย
แต่ว่าน้องนี่เห็นแล้วบ่หน้าแท้ๆเพิ่น
โดย เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
อืม
โดย
วิดีโอคอลบ่
อืม
โดย
วิดีโอคอลทุกอย่างเลยเนาะ
โดย
ก็คิดว่ารับเพิ่นได้เนาะ
โดย
ค่าสินสอดน้องแก้วฮ้องหลายปานใดเพิ่นมาขอ
อืม
ค่าดอง50 ล้าน
ค่าดอง 50ล้าน
50 ล้าน
โดย
คำได้ซะน้องล่ะ
คำเด้
บ่รู้เลยค่ะ
คำน้องจื้อบ่ได้เนาะ
โอ
อู้แต่จำนวน้เงินเนาะ
อืม
50
โดย
50 ล้าน
ล้านกีบนี่อ้ายเพิ่นรับได้บ่น้อง
โดย เพิ่นรับได้
เพิ่นตกลงแล้วเนาะ
โดย
โอ
อืม้เพิ่นก็ฮับ
ถือว่ารอท่าแต่วันออกพรรษา
ในงัวเดี๋ยวเบิ่งเช้า
โดย
โดย
<laughs> พ่อแม่พี่น้องชาวเมย
โดย พี่น้องเนาะ
งงเฮ็ดหยังกันเนาะจะว่าได้เนาะ
สาวเมยสิให้เบิ่งงัว งัวสิว่า
โดย
ทำไรงัวสิว่าได้นะ
ถือว่าปัจจุบันนี้นี่ล้มเข้าอกเข้าใจกันแล้วแม่นบ่
เนาะโอ ยเบิ่งสาวเมยคักอะลี บ่เป็นหยัง
โดย
โอ้ทางเฒ่าแม่ของน้องก็รู้อยู่บ่
อืม
รู้
โอ้รู้จักทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะ
ชุเจ้าเขาโค้งได้
โดย
หลอน
เสมอนี่เนาะโอ้
ตั้งมาหาเบิ่งงัวเนาะ
ย
เสมอก็อารมณ์ดีดีพี่น้องเนาะ
เบิ่ง บ่แม่น จะเบิ่งได้งัวน่ะ
สงสัยเสมอก็สิมีความรักคือกันบ่จ๊ะ
บ่แม่นไอ้เฉิดจะเบิ่งได้งัวแม่นมันเอาเด้อ งัวมาถ่ายคลิปก็คือบ่เห็นงัวปานนี้
งัวก็ตั้งเฮ็ดจังอื่นไงเลยงัวกันเนาะ
มันก็เห็นจุมเฮาหัว
ขอโทษขออภัยนะเนาะอย่างหัวงู
บ่แม่นพี่น้อง อย่าเด้อ บ่แม่นกะงัวมันก็อันโหดอะไร เอ็นแน่มึงชาวเมย
ไปแล้วอันนี้ไปแล้วเนาะ
เนาะ ลาวกับเบิ่งเจ้าของลาว
อืม
น่ะ
สัมภาษณ์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เฮ็ดหยังน้อยงัวอีก
เพิ่น
แม่น
มีแต่งัวนี่ว่าเพิ่นซื้อไว้ก่อนนั่นล่ะ
สงสัยเนาะ
โดย มีแต่งัว
มีแต่งัวเนาะ
อันนี้ก็คืองัวสิแบบเข้าใจว่าพวกนี้สิมาถ่ายคลิปหยังเด้เพิ่นสิว่า
โดยแสดงว่าเลี้ยงมันดีนี่เนาะตุ้ยซ้ำ
เนาะ
ตอนซื้อมาก็ตุ้ยแบบนี้บ่
อืม
รู้
จ้อยแม่นบ่
แสดงว่ามาตุ้ยอยู่ตอนอยู่นำน้องนี้
ชื่อจักมื้อนี่น้องล่ะ
1,100
11บ่
เออโดย
เออ11
มื้อเอ็ดเนาะ
คือจะถือ
บ่ซื้อสิขอซื้อตัว5,000
เออ
คือ11,000
11,000เนาะ
พันเอ็ดน้องอ่ะ
โอ้ยพอซื้อเนาะ
แต่ว่า
ตกง่าย
คือตามที่เอื้อยถ่ายนี่ก็ปกติเนาะแต่เอื้อยย่านอย่างเดียวคืองัวเจ้าน้องหลาเบิ่งคักอลิ้นนี่นะ
ซื้องัว11,000เพิ่นฝากเงินให้น้องไปซื้อบ่หรือแบบใด
เพิ่นฝากเงินให้ไปซื้อ
ซื้อ11,000 บาท
โดย
กะสิเลี้ยงไว้เฮ็ดสินสอดเลยเป็นค่าสินสอดเลย
โดย
ข่อยเอารถข่อยเอาไป
ตอนนี้นะน้องอ่ะฮักนั่นหมดใจแล้วบ่ตอนนี้นะ
โดย
บ่ฮักเบิดใจบ่แหละ
หมดใจเคยมีอย่างเดือ
แสดงว่าค่าสินสอดนี่งัวนี่ได้แล้ว
โดย
ยังแต่รอเงิน50ล้านสิมาปลงมือสู่ขอ
กับทองเนาะ
งัวไหล
รวมๆแล้วงัวจักโตนั่นล่ะ
สองโต
งัวสองโตเนาะตัวนี้ซื้อไว้ตัวหนึงอาจอีกตัวหนึงน่าจะมือขอมันบ่
บ่ฮอดออกพรรษาก็ออกพอดีชองตัวกับลูกมันเลย เนาะดีกันเจ้าเชื่อตัวแม่น้องล่ะแบบตัวมานนั่นเด้
เจ้าหลาย เบิ่งงัวแนมมึงเจ้านะ
บ่ขอบ่อันนี้ยังง่วนแน่มันข่อยเนาะเบิ่งคนงามปะเบิ่งคนงามปะ จงได้เบิ่งคนงาม เบิ่งเสมองามปะ
บ่แม่นหนาคือกันเนาะมันได้เบิ่งเนาะ
ผมเป็นพี่น้องเนาะงัวกับเบิ่งเสมย
เออหยอกเสมอเนาะเออจักอีหยัง
กับงัว
จนว่า
เขาโค้งแท้เนาะ งัวเสาแก้ว
ก็คืองัวนี่น่ะสิพอแล้วเนาะน้องหลานเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ให้เอื้อยนี่ซื้อไว้ตัวหนึงแล้ว
โอ้
น่าสิพอแล้วล่ะงัวนี่นะ
สาวน้อยบ่เป็นตัวหน้าอะไรพูดผู้อันตั้งหน้า
โตน่ะ
แม่น
ก็เรียกว่า
แสดงว่าเป็น FC ทางชาวลาน้อย
โดยแม่น
แสดงปัจจุบันนี่งัวนี่นางน้องแก้วนี่มีตัวหนึง
แม่น
สาวลาน้อยก็มีตัวหนึง
โดย
ก็ให้อีกตัวหนึงอีกเนาะเพราะว่าให้ชูเอื้อยอีกได้จูงอันแบบให้ชูเอื้อยอีกได้น้องล่ะ
ค่านายหน้าบ่
แม่นเด้บอกอายเพิ่นเด้อให้ทางชาวเมยชาววัดอายเสิร์ชพร้อมว่าซั่น
โดย
ตัวหนึงเลย
ก็คือ50ล้านนี่น้องล่ะคือสมมุติเพิ่นมาขอนี่คือให้บัตรเดียวบ่
ปงเลยบ่50ล้านนี่น้องหรือว่า เป็นสินสอด
บ่ฮู้นำผู้ใหญ่เพิ่นเด้
อ๋อก็คือผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันแล้ว แต่ว่าทางน้องยังบ่ฮู้บ่
โดย
สุดๆแล้วแต่เพิ่นเนาะ
แต่ว่าทางน้องก็คุยแต่เรื่องฮักอย่างเดียวเนาะ
แม่น
แม่น
บางเพิ่นนี่ใจเพิ่นนี่บ่เอาฮอดเงินค่าดองช่ำมาจักเนาะน้องหลานเนาะมาเองเนาะ สมมุติว่า
แต่ละมื้อเพิ่นโทรมาก็บอกฮักอยู่บ่แต่ละมื้อ
โดย
โอ้ยอย่าบอกหัก
น้องหลาก็ได้บอกฮักขึ้นอยู่บ่
โดย
เอ้า
ขึ้นถามบ่จังบอกคือว่าจังได
เพิ่นไว้ถาม
บ่ถามแบบโดดเว้าเลย
ออกจากความรู้สึกบ่
ไปโดดเว้าเลย
ก็เว้าเอง
อ๋อหันดี มากน้องหลานเนาะ
บางทีเพิ่นก็ถามว่าฮักอ้ายอยู่บ่ติ
โดย
ต้องฮัก
บ่น้อง ความหักของน้องเธอนี่นี่เป็นครั้งแรกบ่นี่
โดยครั้งแรก
บ่เคยหักเพอเลยที่ผ่านมานี่เนาะ
บ่เคย
หักพ่อกับแม่
หักครั้งแรกนี่สมหวังเลย
โดย
ทางน้องเพิ่นการเปิดใจกะ อยู่เลยเนาะ
แม่น
ปิดคลิปทันทีเลยเพิ่นมีเจอคนที่ใช่เลยแล้วเลย
โดย
โอ้ย
ถือว่าเปิดใจแล้วก็เจอหักครั้งแรกแล้วก็ สมหวังไปเลย
ไอ้เฉิด
โดย
ฮักมั่นคงเนาะ
จะนั่งลงหน้าขอยยังสัมผัสบ่แล้วเด้
ฮักแรกที่แรกคบก็มั่นคงเนาะทุกคน
โดยก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
เจอหักแล้วก็สมหวังเลยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ก็ถือว่า
กับทาง
ถือว่า
สมหวังแหล้วเนาะเพราะว่าค่าสินสอดเนี่ยเพิ่นก็ได้
ได้ให้เป็นบางส่วน
กะเกียมไว้แล้ว
แม่นพี่น้อง
แล้วเนาะ
นั่นแหละ
หมายความว่าเข้าใจกันหมดแล้วแล้วนะ
โดย
บ่เฉิด
มีแต่รอท่าวันมา
ก็ถือว่า
ขอยยันเจ้าเสือ
สู่ขอเนาะ
แม่น
สีดำนี่นะบ่เฉิดลงมาดูตีกูง่ว
โดย
คืองัวกับซื้อให้เป็นแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นบางส่วนแล้วเนาะ
ยอยู่ งัวมันคือแนวมึงเฮาแท้
ถือว่ามั่นใจไปแล้วภายหนึ่งเนาะ
โดย
โดยถือว่า ถ้าเว้าเบื้องนั้นก็ถือว่า 50% แล้วล่ะเนาะ
แม่นอยู่
กินหยังกินหยัง
โดยแต่ว่าน้องเพิ่นคบกันนี่เข้าใจกันเกือบ
เฮ้ย
100% แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ชดหมดนะ
ก็รอแต่มื้อมาสู่ขอก็เป็น 100% คือกัน
งัวนะโหเนาะ
โดย
เออ
อืม
แต่ว่าอัน
โดยโดยโดย
แบบมีอยู่บ่อันแบบทะเลาะอิหยังกันหึงหวงกันน้องล่ะ
ก็มี
ก็มีอยู่เนาะ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
อืมเป็นอะไร
ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่หึงหวง
ฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิง
อ้
อืม
น้องหล่าหึงเพิ่นบ่
าวคือว่าแนวนั้น
โดย
เป็นหยังน้องหลาหึงในเรื่องใดที่น้องหลาหึงเพิ่น
เออ
บางทีโทรไปบางทีก็เพิ่นบ่รับก็เลยแชตไปถามว่าอ้ายมีผู้ใหม่แล้วบ่
โอ
ว่า
อ๋อแบบเพิ่นน้อยใจไปซั่นซะ
้ความหมายแบบว่า
แล้วอ้ายเพิ่นบอกว่าน้องว่าแนวใดบัดนี้
โดย
เพิ่นก็ว่าบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นว่าบ่มีเวลารับ
อืม
อืม
โทรศัพท์
ก็
อืม
โดยโดยโดย
ใจดีไปบัดนี้
<clears throat> แม่นคือทางอ้ายเพิ่นก็ได้บอกทางเอื้อยอยู่เนาะเพิ่นว่าหนึ่งมาเวลา4-5โมงนี่เพิ่นสินอนน้องหลาเอ้ยเพราะว่ามัน
โดย โดย
ทางเวลามันบ่ตรงกันกับของทางเราเนาะ
แม่นๆเราต้อง
โดย
อ
เข้าใจทางนั้น
กลางเว็น
า
เด้
เรานี่เป็นกลางคืนเพิ่น
แม่น
แม่นคือเวลานี้เพิ่นก็ฝากมาบอกเอื้อยว่า3-4โมง5โมงนี่เพิ่นว่าน้องแก้วบ่ต้องโทรไปหาเพิ่นเพราะว่ามันเป็นเวลาเพิ่นนอนเพิ่
กลางคืนเพิ่นนี่เป็นกลางเว็นเรา
โดย
นตื่นมาแล้วเพิ่นสิโทรมาหาเองเพิ่นว่า
โดย โดย
นอกจากว่า ประมาณเที่ยงคืนเราเนาะเพิ่นอาจสิตื่นประมาณนี้เพิ่น
โดย
โดย
ตื่นไปเฮ็ดงานกลางคืนเรา ประมาณตี 1เนาะ
อืม
หรือว่าเที่ยงคืนนี่แหละเพิ่นตื่น
โดย
คือน้องหลานนี่บ่ได้เฮ็ดหยังก็มีแต่พยายามเที่ยง
<coughs>
เข้าใจ
คืนก็ยังบ่ให้นอนเนาะ
ต้องเข้าใจกันหน่อยหนึงเนาะ
แม่นให้นอนช่วงเวลาตี
แต่ทางน้องเพิ่น
เออ
สอง
ฮักเด้เพิ่นฮักแฮงแล้วเพิ่นก็แบบว่าก็ห่วงหึงธรรมดาเนาะแบบ
โดย
อืม
น้อยใจเป็นธรรมดาแบบ
อืม
คือตอบช้าแท้แบบนั้นนี่คองนี่เนาะ
โดย
คันชาวบ้านนี่ฮอดฝั่งไทยเลย
โดย
<laughs>
<laughs> เที่ยงคืนเพิ่นก็เคยโทรมาหาอยู่บ่น้องหล่ะ
ก็เคยอยู่
เออ
อืมได้รับเพิ่นอยู่บ่
โดยได้รับ
ป๊าดโต
แกกี่หูกีตาร์ขึ้นมาหาไปเนาะ <laughs> เผื่อคนหักเนาะปกติแล้วเนาะ
บ่หลับบ่นอนแล้วเนาะ
เออโดนๆเทื่อหนึ่ง
ส่วนวะช่วงวะได้เนาะ
บ่ได้เว้าตาใช้มองๆเด้อเนาะ
โดย
<laughs>
คือทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้มีไผเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ค่อยมี
โดย
ก็ยันงู
เวลาคันเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็สิโทรมาหาเองเนาะ
ยันเสียงงูเกี่ยวคอ
โดย
อันนี้เพิ่นก็ได้คุยนำเอื้อยแล้วก็คือให้
หมดแล้ว
โดย
เอื้อยมาบอกน้องย้านว่าน้องเข้าใจผิดเนาะ
หยุดๆๆๆเสมยเป็นหยังนี่เจ้าบ่
อา <laughs>
ฮะ
อืม
ข้อยอยากถามเสมยเป็นหยังมื้อนี้
เนาะ
บ่
เมาปิ้งเป็ดบ่
บ่ บ่แม่น
ข้อยเห็นตั้งแต่มาแล้วข้อยเห็นนี่
เคย
เนาะ
ว้าสิได้เป็นหยัง
เนาะ <laughs>
บ่ข่อยบ่แม่นความ
คือเอื้อยมามื้อนี้เนาะทางเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้1,000น้องหล่ะเอ้ยเพิ่นให้เอื้อยเอามาให้
โดย
เพิ่นได้บอกน้องไว้อยู่บ่
เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้บอกอยู่บ่
โดยเพิ่นก็ได้บอกอยู่
อื มๆๆอาๆทางเอื้อยก็สิขอมอบให้เนาะอา
ห่วยอันเด้
<laughs> จะเมื่อย
บอกโว้ยผมพี่น้อง
อ้าวสมเมย
ผมพี่น้องบ่แม่นยังสาวเมยยันเสือกงัวนี่เสือกงัวเนาะ
ก็คือได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
จะ
โดย
ขอบใจอ้ายเพิ่นดูน้องล่ะ
มาเกี่ยว
อืม
โดยขอบใจเด้อที่อ้ายเพิ่นฝากมาให้
อืม
โดยคือเพิ่นก็ฝากให้ส่วนตัวอยู่บ่
ดึงคุณนะเฮ้ย
โดยก็ฝากอยู่
ยกขึ้นอยู่หาน้องละ
อืม
ไอ้เสือ
เบิ่งจักพัน
ดึงไปด้วยจะเบิ่งนะบ่งัวนะ
อืม1,000 พอได้ใช้เนาะ
อย่าหยอกมันอย่าหยอก
บ่ได้หยอกนะ
ซื้อบัตร
โดย
โดย
เติมเงินไม่โทร
จะเบิ่ง
บ่ได้
หาเพิ่น
แม่นเจ้าได้เสือ
โดยคือว่าทางแม่บ่สบายอาการไข้แน่บ่
ไปเลย
โดย เพิ่นไคแหน่แล้ว
อืมอืมๆโดยมียามีหยังกินอยู่บ่น้องล่ะ
ก็มี
ไอ้เจอ
อา
ยังเขาบอกว่าจะนั่งอยู่ในเสือ
<laughs>
เอาเงินนำเบิ่ง
เอาเนาะ โอ้ยเออสัมภาษณ์ไปนำหัวไปนำเนาะ
สวัสดีสิเอาเงินมามอบบ่สวัสดี
แต่สำหรับน้องนี่คิดว่าอ้ายเพิ่นนี่ดูแลน้องดีอยู่บ่
ย่านงัวกินบ่
ไอ้เสือ
โดย
อืมทางแม่เพิ่นก็ เป็นจั่งใดเห็นดีแหน่บ่ลูกเขยผู้นี้
โดย
อย่านะไอ้บ้า
อืมบ่
ไอ้บ้าอย่า
อุ๊ย
ขอเบาแล้วอุ้ยบ่มีพี่น้อง เอาไปงัวนะ ขอเบาแล้วขอเบาแล้ว
น่ะเบิ่งกล้องข่อยเด้งเลย จักข่อยได้บ่ได้
อิหยัง
งัว
ก็
เด้ทุกคนบัดนี้เนาะ
ไปพี่น้องโอ
งัว้พานเนาะอยู่ใกล้งัวโพด
ยงัวพานขอเบาเลยนะแต่บอกขอย่านนี่ขอเบาขอย่าน
เฮ้ไปเลยบ่เป็นหยัง
ไปเลยไปเลยไปเลยวันนี้โอเค
น้ำเสือเหมยเว้ามันอยู่
บ่แม่นยาเว้าไอ้เสือไอ้เสือนี่นะไอ้เสือเสือสีดำนี่มันแนมเบิ่ง
โอ้ยกล้องข่อยจนบ่ได้จุเจ้าเอ้ย
เป็นเด้งเนาะ
เลยว่าไอ้เจิด
ได้อยู่บ่เบิ่ง
ได้ ได้หันแล้ว
แต่มันต้องไปเข้าใหม่
มันจะมันก็บ่งัวกับมันนี่ไปไปนี่นะย่านนะ
งัวเจ้า ย่านเนาะล่ะเนาะมันหลายคนเนาะ
โดย
ตื่นกล้องแล้ว
บ่ได้ตื่นกล้องตื่นเสียง
โดย
ให้หยุดในเจ้าใด
หัวเสมอยนี่แหละ
บ่มัน
ตั้งแต่มา
บ่แม่นมัน
ตั้งแต่มาแล้ว
บ่มันตื่นเช้าบาดเช้าบาดไปเอาหมากอะไรกินนี่
จับมาโลดจับมาโลดใกล้สินั่นเด้อ
อืม
เนาะ
ตื่นงัวกินนี่เนาะ
จ้ะ
โดย
บ่แม่นตื่นงัว
ตกใจเบิดเนาะ
งัวจะเบิ่งได้หน้าตางัวน่ะดิกะ
งัวก็ตื่นเฮาบ่แล้วแหละเอองัวก็มันก็ย้านเฮาย้านเสมอ
งัวกะ
จะสิตายเลยนี่
บ่ อย่าบ่เฉิดบ่เฉิดยืนงงงิ่งๆอยู่ เสือสีดำนี่ ไอ้เสือ
มีแต่โทษข่อยเสมอ ที่แท้ข่อยสิม้อยอยู่
บ่
มันย้านเจ้าได้
มีแต่
แม่นชะม้อยแต่เจ้ายืนมันตีงัวเงี่ยวอยู่เจ้านะ
สั่งเว้าแท้บัด
เป็นไงน้องหล่าดีใจบ่
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วศาลา
โดย
โดย
น้อยก็ได้เนาะ
เนาะแม่น
โดย
ถือว่าคลิปนี้ก็มีการตลกเฮฮาได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แม่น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 
เลยแต่ม่วนๆเนาะ
มี แม่น
สมกับอัน
ตามเคยแหละเนาะหลายๆคนก็อาจจะชิน
สมกับน้องหล่าเพิ่นมีความฮักที่บ้านนั่นแหละเนาะหวานชื่นของเฮาก็เลยม่วนน้ำน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ดีใจนำเนาะ
ดีใจนำก็เลยมีแต่สิ่งม่วนๆมื้อนี้เนาะ
โดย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 
แม่นม่วนม่วนม่วน
บัดมื้อเพิ่นสิมาขอนี่สิแจ้งทีมงานเราอยู่บ่
แจ้ง
อย่าบอกนะบ่แจ้ง
อืม
หรือว่าทางอ้ายเพิ่นก็สะดวกให้ถ่ายคลิปอยู่บ่น้องมื้อนั้น
เลยเนาะ
ก็ได้ลมอยู่บ่
โดย
ก็ได้ลมกับเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นว่าถ่ายได้
โดย
อืม
ว่า
ถ่าย
น้องได้ถาม
YouTube ได้เนาะ
แต่อ้ายเพิ่นสิมาอยู่บ่
เพิ่นอยู่บ่
ต่างหน้ามาบ่หรือว่าแนวใด
มาเพิ่นน่ะ
มื้อสิสู่ขอนี่เพิ่นมาเนาะ
มื้อสู่ขอใด
มื้อสิสู่
หรือว่า
สู่ขอบ่รู้
ขอ
ให้
คือกัน
ยังบ่มั่นใจเนาะน้องล่ะ
ผู้ตั้งหน้ามาบ่
โดย
ไปได้ซะแล้วเนาะเจ้าผู้ต่างหน้าเรา
มื้อสิสู่ขอนะเพิ่นอาจสิบ่ได้มาน้องละเพิ่นสิส่งทางเอื้อยมาเนาะทางพ่อแม่แล้วก็ทางทีมงานมาตางหน้าเพิ่น
อืม
โดย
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 อ่า
แบบเจ้าบ่าวนี่ก็ตั้งหน้าได้บ่ซะละเนาะ
นอนทั้งคืนหนึ่งบ่
ไอ้เสิร์ชถามหยังมีหยังบ่ไอ้เสิร์ช
เว้าเนาะ
หยอกเด้อหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าบ่าว หยอกกันหยอก
อันนี้ต้องถามอ้ายเพิ่นว่าได้
โอ
แม่
้
บ่
นแม่น
ตั้งหน้าได้บ่ติ
เออ
อ้ายเพิ่นคือสิเฮ็ดคลิปแล้วเนาะซั้นนะ
เอาหยอกอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ ยหยอกหยอกหยอกกันหั่นล่ะไผสิมันก็บ่ได้เด้เนาะ
เนาะ ความจริงก็แล้ว แต่ทางน้องแก้วผู้สะดวกเนาะได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น มันก็บ่ได้ต้องเป็นแบบบ่มีก็บ่มีเนาะเราต้องเอา
โดย
เจ้าบ่าวแท้ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นหรือว่าถ้าว่า
เลย
โดย
เป็นเจ้าบ่าวปลอมก็คันว่าเห็นดีก็ได้เนาะ
อืม โดย
คือว่า
ถ้าว่า
แม่นล่ะ
น้องแก้วเพิ่นนี่แหละขึ้นมาบัดอ้ายเพิ่นเนาะล่ะ
บ่ให้มีเจ้าบ่าวปลอมแล้วก็บ่ได้
แม่นคิดไปว่าเห็นหน้าบ่แฮ่งไงเนาะว่าเป็นเจ้าบ่าวข้อยเป็นว่าเจ้าบ่าวแท้บ่อยากเมื่อเฮ็ดได้เนาะ
อืม
บ่แล้วเนาะ
<laughs>
โดยก็ยังอีกบ่โดนเด้เนาะ
ก็คือ
โดย
มีต่างหน้ามาเนาะอ้ายเพิ่นบ่ได้มา
อีกจักเดือนน้องล่ะประมาณ2 เดือนได้บ่
ออกพรรษาเนาะ
ประมาณ
โดย
ประมาณนี้แหละเนาะอีกประมาณ2
นี้แหละ
โดย
เดือนหนึ่ง
โดยคือว่าที่แน่ๆก็สาวลาน้อยเป็นคนจัดการพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่นล่ะ
เลย
โดยการใดๆก็
โดยโดย
สิมีการสื่อสารพัวพันกันตลอดหั้นแหละเนาะ
อืม แม่นแม่น
เลย
โดย
สิเป็นมื้อใดมื้อออกไม้มื้อแฮมก็ สาวลาน้อยเป็นคนจัดการพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เลย
โดย
ก็แน่ๆก็ต้อง
ส่งข่าวทางเพิ่นเนาะ
แน่ๆก็ต้องเอามื้อที่ว่าจบงามมื้อดีหั้นแหละเนาะ
โดยแม่น
เลย
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
อาแล้วเนาะ
อืม
จั่งใดซะทางเราไปว่าต่อ
อ่ะจั่งใดก็มามื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตเลยเนาะ
โดยแม่น
อัปเดตว่าเพิ่นไปฮอดไส
ก็อัปเดตระหว่างสาวลาวกับหนุ่มอเมริกาเนาะทุกคน
แม่นแม่น
เลย
ก็ถือว่าหวานแหววดีทั้งมื้อนี้เนาะ
แม่น
อาจมีห่วงๆก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราบ่ได้อยู่นำกัน
เลย
แม่นสมมุติว่าเนาะ
โดย
แบบนี้แหละหนุ่มๆหลายคน FC หลายคนเนาะถ้าล่มชาวเอาใจใส่จริงใจก็ได้อยู่เนาะ
แม่น โดย
โดย
เพราะว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็เห็นว่าเพิ่นร่มจริงใจเอาใจใส่ก็เพิ่นก็ได้ครอบครองใจน้องแก้วเนาะ
โดย
โดย
กะจุเฮาก็สิบ่เว้าหลายเนาะคัน
บ่
เลย
ว่าเว้าหลายก็ย้านสิบ่รอดนะพ่อแม่พี่น้องงัวชึ่งแห้งเลยเนาะสิ่งจุ
ล็อกมีเรื่อยเนาะ โดยโดยโดยพี่
เลย
เฮาเนาะ
น้องเนาะ
ตาปักตาสั่นจุเฮาอยู่
ฮะ คำอีกอย่างคำในเนาะ
อะ
โดยโดย
ขอเมื่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดย ในเมื่อเห็นจุเฮามาจนบ่ได้มี
โดย
โดย
กินหญ้างัวกะ
ไปอาจจะได้สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหลาบัดนี้
โดยโดย
โดย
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 สบาย
ไป
สบายด
ดีน้องล่ะ
สบายดีเด้
ี
อ